สวัสดีครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีครับไต้หวันกับเกาหลีจะเป็นสองตัวล่างนะครับ ลูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ มันจะมีล่างหนึ่งกับล่างสองผมจะใช้ล่างหนึ่งเป็นหลักนะครับ มันมีคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับเดี๋ยวมาดูกันกลางๆคลิปนะครับ แล้วก็เลขของวันพุธคือเลขสามห้าครับเลขกลางคือสามห้ารูดเครื่องที่เดียวคือเอา สามห้าลบยี่สิบสี่ได้หนึ่งหนึ่งแล้วก็สามห้าบวกยี่สิบสี่ได้ห้าสิบเก้าจับไปเลขครบทั้งหมดครับแต่รูดจริงมันถ้าอาจจะจิ้มทิ้งตัดทิ้งบ้างก็ได้ครับตัวสองตัวอะไรแบบนั้นก็ได้นะแต่อย่าตัดเยอะนะครับอย่าตัดตัวที่ถูกออกด้วยนะครับ ส่วนวันอังคารก็เลขหกสองครับก็ถูกเจ็ดศูนย์ก็ตามนี้นะครับวันอังคาร อันนี้จีนนะครับนี่ครับไต้หวันนะครับ ก็ตามนี้นะครับไต้หวันนะครับเลขหกสองนะครับตามนี้ครับ แล้วไต้หวันและเกาหลีนะครับเลขสามแปดถึงหกสิบสองถึงแปดสิบหกนะครับ ก็มาถูกไต้หวันครับเจ็ดศูนย์ นะครับก็ถูกรอบแรกแนะนำว่าหยุดครับส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็ปีละหกร้อยบาทนะครับพอดีผมบน บางบางอย่างไว้นะก็แบ่งปันกันปีละหกร้อยบาทนะครับท่านจะรอตามเฉพาะช่วงที่มันถูกก็ได้นะครับช่วงที่มันถูกคือแบบไหนครับแบบแบบนี้ไงครับ เพราะในหุ้นในหุ้นทั้งสี่ชุดนะครับมันจะมีช่วงที่มันถูกพอช่วงถูกๆแล้วค่อยตามก็นะช่วงช่วงที่มันหลุดก็แนะนำว่าหยุดก่อนก็ได้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องตามอัดก็ได้ครับเพราะปีหนึ่งตั้งนานครับไม่จำเป็นต้องรีบร้อนครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับมันมีรอบสองรอบครับถ้าถูกไต้หวันก็แนะนำว่าหยุดนะครับไม่ถูกกระทบมาที่รอบสองนะครับ แล้วก็ ก็ยังจะได้กำไรตามนี้อยู่ท่านลองไปบวกลบดูเองนะครับอันนี้คือยอดถูกนะครับ ส่วนท่านที่จิ้มในเว็บที่จ่ายเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าก็จะถูกได้เยอะมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดตัวละบาทสองบาทก็แนะนำมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีวันวันที่มันหลุดครับถ้าหลุดก็คือแนะนำว่าหยุดก่อนนะครับ ลักษณะนี้ครับถ้าถ้าผิดก็แนะนำว่าหยุดก่อนครับเพราะช่วงถูกเราค่อยตามครับรวมถึงบางหุ้นบางตัวมันก็อาจจะ มีช่วงหลุดนะครับตัวไหนที่กำลังเดินดีอยู่ช่วงไหนเดินเองก็ตามอัดช่วงนั้นกันไปแล้วกันนะครับ ส่วนผลย้อนหลังก็คือตอนนี้ไต้หวันกับเกาหลีนะครับตอนนี้ก็ เนี่ยนะครับตอนนี้ผิดอยู่ประมาณสาม สามสิบเก้านะครับช่วงช่วงเดือนที่ผ่านมาจะจะหลุดเยอะหน่อยนะครับราชนีมันตายบ่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ เลขชุดนี้นะครับหรือบางท่านอาจจะตามหรือยังไม่ตามก็ได้นะครับเพราะปีหนึ่งตั้งนานครับไม่จำเป็นต้องรีบร้อนครับ